ส่งช้ามาก ใครอยากสั่งนะคะ ใครอยากกินให้รีบสั่ง เพราะว่าต้องเผื่อเวลารอไว้นิดนึง แต่บอกเลยว่าคุ้มค่า เพราะมันกินเพลิน นี่คือเพิ่งได้มาเมื่อบ่ายวันนี้เลย แล้วก็กิน แต่ตอนนี้เหลืออยู่สี่อันแล้ว แล้วก็จะกินอันที่เท่าไหร่นะ มันจะได้ประมาณ 11 อันมั้ง 12 อันหรือเปล่า เขาจะมีน้ำพริกมาให้สองอันนะคะทุกคน ฟิล์มชอบกินเป็นตัวนี้มากกว่า อันนี้มันจะแบบออกเป็นกะปิกะปิปลาป่น แต่ฟิล์มชอบกินเป็นตัวนี้เพราะว่าอาจจะไม่ถนัดกะปิ ของแซ่บของนัวแม่ คือเอาไว้กินแบบแก้ง่วงหรือว่า กินระหว่างวันตัดจบหลังกินข้าวเสร็จ คือมันเลิศนะ แต่ขอบอกคำใหญ่ๆ โตๆ เลยว่าร้านส่งช้าสำหรับของออเดอร์ฟิล์มนะ ใครอยากกินอีก 2 วันให้สั่งวันนี้ไว้เผื่อเลย แล้วก็เผื่อไปเป็นอีก 3 วัน วันที่ 3 ค่อยกิน อุ้ยน้ำลายสอ โอ้ย